สวัสดียามเย็นค่ะ มาดูเจ้าแครอทดูมุดเข้าป่า ออกมาลูกออกมาหญ้ามันสูงมาเร็ว นู่นก้าวอยู่นู่นแล้ววันนี้มีเพื่อนมาเล่นด้วย เฮ้ยมาเร็ว เร็ว เร็วเถอะ ก้าว น้องก้าวอยู่ไหน ไหนก้าวอยู่ไหน ก้าวอยู่ไหนเหรอ ก้าวอยู่ไหน ก้าวอยู่ไหน เดี๋ยวดูเจ้าก้าวดูเจ้าก้าว อันนี้ซนสุด เล่นกันดีๆลูก อ้าวเบาๆลูกเบาๆเล่นกันเบาๆ ไปแล้ววันนี้แครอทมีเพื่อนเล่นแล้ว เฮ้ยใครเสียงใครเหรอ มาเล่นกันเล่นกันดีๆ ทุ่งหญ้าเขียว ช่วงนี้หญ้างามมาก เล่นกันมอมแมมไปหมด เอ๊ะเสียงใคร อย่าลงน้ำ อย่าลงน้ำก้าวลงน้ำทำไมเนี่ยดู อย่าหลอดไปโน่นแล้ว แสนซน ก้าวแสนซนโอ้บรรยากาศดีค่ะ ซึ่งเติมบรรยากาศยามเย็นให้ทุกคนได้ รับชมนะคะ บรรยากาศเขียวๆนี้ช่วงนี้ประมาณเกือบ5 โมงเย็นแล้วแต่ว่าแดดยังส่องเยอะเลย โอ้ยไปเล่นไกลจังลูก ไปโน่นแล้ว